สวัสดี คุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ผมอยู่ในเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle นะครับ ตามรูปเลย ตามหน้าจอเลย เดี๋ยวเราจะมาสุ่มตัวนี้กันนะครับ Baby ระดับ ที ยู อาร์ นะครับ เฮ้ยทำไมเกมมันฉีกไปเลยเนาะ คือมันยังเล่นเล่นภาคไอ้นี่อยู่เลยอ่ะ เอ่อ Super Broly ใช่ปะแล้วก็ฉีกมา จี ที เลยนะครับ <laughs> เฉยเลย ก็เหลือตู้เดียวละนะครับ ณ ตอนที่ที่ผมอัด เหลือแค่ตู้ Baby นะครับ ก็ตู้นี้ใครเพชรน้อยๆข้ามไม่ได้ครับ เหรียญเขียวด้วย เหรียญเขียวคือมันจะมี การันตีเนาะ เออ แต่ก็ ใครข้ามได้ก็ข้ามนะครับ เป็นแค่ตัว ที ยู อาร์ ผมว่าการใช้งานมันไม่ได้ยาวเท่าตัว แอล อาร์ นะ เออ คือผ่านไปสักพักบางบางตัวมันก็เล่นไม่ได้แล้วอะนะครับ ก็จะสุ่มลูปเดียวนะครับ มันไม่มีไม่มีฟรีด้วยใช่ปะเหมือนจะห้าสิบเรื่อยๆอ่ะ ผมก็น่าจะสักร้อยห้าสิบหรือ เอ่อ ไม่มีรอบฟรีก็สองร้อยนะครับ เออ เดี๋ยวสักสองร้อยเมตรแล้วกัน วัดดวงกันไปนะครับ อ่ะ มาดูตัวละครกันดีกว่า ก็ คือที่ผมสุ่มมาว่า นานๆที เบบี้มันจะเป็นแบบ เป็นตัวใหม่นะ เออ แปลงร่างได้สามขั้นนะครับทุกคน อันนี้เป็นร่างสองแล้วก็ ร่างลิงยักษ์นะครับ ร่างลิงนี่ผมชอบนะ เป็นลิงยักษ์ที่เท่เลยนะสำหรับเบบี้นะครับ อ่ะ ข้างตู้ก็เป็นทรังค์นะครับ ร่างที่โดนสิงใช่ไหม ร่างที่โดนควบคุม เซลล์ตัวนี้ผมยังไม่มีนะครับ ผมยังไม่มีนะ เซลล์ตัวนี้กลางอาณาเขตได้ บูตัวนี้มีแล้ว หลอดสลักยังไม่มี เบจิต้า น่าจะยังมั้ง อืม แบ็กมีแล้วนะครับ แบ็กมีแล้ว หมายเลขยี่สิบเอ็ด น่าจะยังมั้ง สิบเจ็ดก็น่าจะยัง เซลล์ตัวนี้มันซูเปอร์ อี ซี เอ แล้วปะอ่าใช่ น่าจะยังไม่มีนะครับ ตัวเก่ากึก ก็ที่เหลือก็ขยะล้วน อ่ะ สักหน่อยแล้วกันครับ ก็ย้ำคำเดิมนะ ใครเพชรน้อยๆข้ามครับ <laughs> หรือด่านเก็บเพชรน้อยแล้วก็ข้ามนะ ส่วนของผมมันยังมียังมีด่านอยู่ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยจะได้เล่นซะด้วยนะครับ เก็บเพชรแค่รายวัน อ่ะ มา สองร้อยแล้วกัน มันไม่มีรอบฟรีนะ ใช่ไหม ไม่มีรอบฟรีก็สองร้อยนะครับ มา พอเป็นพิธีซะหน่อยนะ เทนชินฮางทั้งเฮ้ยอันนี้มันมั่วปะเนี่ยบินมั่วปะ แต่ตู้ ที ยู อาร์ ผมดวงจะไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อน เปิดไม่ค่อยจะออกหรอก แต่แต่ถ้าได้ตัวข้างๆที่ ยังไม่มีแล้วก็ ก็โออยู่นะ พวกหลอดสลักพวกเซลล์อ่ะ ก็ยังพอไปวัดไปวาได้โอ้อันนี้ขยะ ขยะเลย อ่ะมาครับ หนึ่งร้อยเพชรแล้วนะไปไวเหลือเกิน มีเบจิต้าต้องฟิวชั่นแล้ว โอ้ชิกบัตคาบัตว่ะไม่ฟิวว่ะทุกคน ผมเห็นในกลุ่มคนก็เปิดน้อยนะ น่าจะข้างมันเยอะ <laughs> คือต้องชอบจริงๆนะถึงจะมาทุ่มเปิดนะ ผมผมก็คงไม่บ้าเปิดจนหมดหกร้อยเพชรหรอก เปิดพอเป็นพิธีอ่ะ ได้อยู่ อ่า ต่อไปก็ อ่าแต่มันจะนี่ใช่ป่ะนี่ไง การันตี เอส เอส อาร์ ทุกสเต็ป เออแต่ก็ไม่มีฟรีโอเคครับ อันนี้ ร้อยห้าสิบใช่ไหมอ่าร้อยห้าสิบ เฮ้ยอันนี้การันตีฟีเจอร์แต่ว่าตัวอะไรดีวะ ฟิวชั่นด้วย บูเลยเปล่าไม่ใช่ครับเป็นแค่ซูเปอร์เบจิโต อันนี้ได้ฟีเจอร์แน่นอนนะครับ แต่ไม่ได้การันตี เบบี้นะ ตัวใดตัวหนึ่งครับฟีเจอร์ เบบี้เลยเปล่า มันยังอยู่เหรอ เฮ้ยยังอีกเหรอ สุดท้ายเลยเหรอ เซลครับฟีเจอร์นี่ก็ ตัวนี้ได้ซูเปอร์ อี ซี เอ โอเคผมยังไม่มีนะครับก็โอ้โหแต่มาตัวเก่ากึกขนาดนี้เลยเหรอ ยังไม่มีนะครับยังไม่มีซูเปอร์ อี ซี เอ ละ โอ้โหผมต้องไปเก็บเหรียญเพิ่มอันเนี้ย ซูเปอร์ อี ซี ผมเก็บไปยังยังโอ้โหต้องไปฟาร์มเลยครับ ข้อเสียของไอ้เกมนี้คือ แม่ง ต้องฟาร์มเหรียญอัพนะอันนี้อะไรเนี่ย โอเคการันตี ก็คือกดอีกสองครั้งจะการันตี ฟีฟีเจอร์เพิ่มใช่ไหม หรือว่ามันได้รอบนี้เลยวะ รอบนี้เลยก็จะดีมาก เบจิต้า ฟิวชั่นไหม ต้องฟิวแล้ว อืมรอบนี้น่าจะน่าจะคูณใช่ไหมครับ ฟีเจอร์ จริงผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ ทั้งเกมนี้ทั้ง Legend เลยนะ ช่วงเนี้ย โอ้ยหลอดสลักครับ ยังไม่มีก็ได้อยู่ คือไอตัวที่ยังไม่มีเปิดมายังก็คุ้มครับ แต่ถ้ามีแล้วมันก็จะเซ็งๆหน่อย มิสเตอร์ซาตาน อ๋อ ก็คือสองร้อยห้าสิบ เฮ้ย กดอีกครั้งหนึ่งมันไอ้นี่นี่หว่า กดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะการันตีฟีเจอร์ก็คือสองร้อยห้าสิบเนี่ย ได้ฟีเจอร์แน่นอนใช่ไหม มันล่อเหลือเกิน โอเค ครั้งนี้สุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้สุดท้ายแล้วกันเผื่อได้เบบี้ อืม คือ rate เพิ่มใช่ปะล่ะ rate เพิ่ม rate feature เพิ่ม อืม rate เพิ่มหรือมันการันตีวะ เมื่อกี้ ไม่ ไม่ทันดูด้วย แต่น่าจะ rate เพิ่มมั้ง ก็สองร้อยห้าสิบนะครับ ใครอยากลองวัดดวงก็เชิญได้เลย เบบี้มาเลยมา ฮะ พิโกโลมันฟีเจอร์ปะ ไม่ใช่เหรอ เอามาได้ผมกดอีกครั้งหนึ่งเว้ย อีกครั้งหนึ่งเพื่อการันตี ฟีเจอร์ใช่ป่ะเนี่ย เอ เอส อาร์ Character การันตี เฮ้ย ไม่พอแล้วแหละ ไม่เอาแล้ว หรืออีกสักครั้งดีครับ สามร้อย โอ้โห เกินงบไหมเนี่ย อ่า เกิน เกินงบก็ได้วะ สามร้อยเลขกลมๆไป เดี๋ยวค่อยไปเก็บใหม่ก็ได้เพจกูเนี่ย อืม เอ้ย เซนโอ โอเค ได้ <laughs> เอ้ย เป็นสามร้อยที่คุ้มอยู่นะ กะจะหยุดเปิดแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย เซนโอโผล่ครับ เป็นสามร้อยที่คุ้มค่า ได้เบบี้ ได้มาเล่นนะครับ โอเค แบบนี้ค่อยน่ารักหน่อย อืม ออกว่ะ เย้ นะครับ ปิดสวยๆ สามร้อย คุ้ม ตัวใหม่ออก ยังไงก็คุ้มนะครับ พอแล้วผมไม่กดละ มันล่อเนี่ย มันล่อนะคุณดูดิ กดอีกสองครั้งเนี่ย จะการันตีตัวฟีเจอร์เนี่ย พอแล้วไม่กดแม่งแล้ว ได้หน้าตู้นะครับ ก็ ผมได้หลอดสลักนะ ที่ยังไม่มี แล้วก็เซลล์ที่ได้ซุปเปอร์ อี ซี เอ แล้วก็หน้าตู้ถือว่าคุ้มนะครับ ผมคุ้มละ เกมนี้ก็ยังเป็นเกมที่รักผมเสมอนะ ให้ตัวใหม่เรื่อยๆ คือผมจะดวงดีไอ้พวกฝั่ง ฝั่งตัวโกงอ่ะ คือตู้ตัว ตู้ตัวโกงมาผมจะเปิดออกทุกครั้งเลย เกือบทุกครั้งเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นฝั่งแบบพวกตัวฝั่งพระเอก พวกตัวเท่ๆอย่างเงี้ย แม่งจะไม่ค่อยได้ จะไม่ได้ฝั่งตัวโกงซะส่วนใหญ่นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะ แต่สำหรับใครที่ เพชรน้อยๆคุณข้ามดีกว่าครับ อืม เปลือง รอเปิดตู้ แอล อาร์ ดีกว่า นะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ